แก้พี่ เพราะว่า
สวัสดีจ้า แฟนคลับสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่า
ผักแว่นพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้มาเก็บผักแว่นเด้อจ้าเด้อ
ครับ
เออ มื้อนี้ยายมาหาเก็บผักแว่นเด้อจ้าเด้อ หน่อไม้หมู่เพิ่นเก็บเอา หน่อไม้มาบ่ทันหมู่เพิ่นดอก ได้ยินเสียงแอบแอบแอบอยู่ ไป เก็บเถาะ ยังเถาะ
เก็บผักแว่น
งามเนาะ แห้งๆ คือบ่ลงไปเก็บในน้ำบ่มีนะ
มันก็มีอยู่
เออ แห้งๆ นี่แหละจ้า หากินไปสั่นเลยพี่น้องเอ้ย
งาม งามอยู่เด้พี่น้อง กำลัง
งามอยู่ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ จักสิไปทางใด
เมื่อคืนเทวดาเพิ่นเหี่ยว
<laughs>
น้อยๆ หนึ่งพี่น้อง
เออ
ลงแกบแห้ง
เก็บไปเรื่อย
ๆ มันลงแกบแห้งแล้วมันเก็บยาก
สิ ก็อยู่ในป่าหน่อไม้เลยจ้านี่ มาป่าหม่องเมื่อวานนี่เลยจ้า หากมาพ้อคนหลายหลายๆ ยายเลยสิเปลี่ยนเก็บผักไปแจ่วเด้อจ้า เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเอ้ย เรื่องทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ
จ้า
อยู่แถวบ้านนอกเฮาก็คือกัน
อยู่บ่มาเก็บซอยจักเทื่อ
<laughs> ก็ได้คนถือกล่องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะสันมา ตาทองเป็นผู้มา ข้อยสิเก็บเองกะสัน
มา มา
โอ้ย
มา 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 ตาสิไปถือ
เอ๊ะ
แม่บอกว่ามาก็บ่ให้จักเทื่อ
ถือเวบวี่ไปวี่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยอยู่ แม่ มันติดไปได้ บ่ตรงนี้
พี่น้องเอ้ย งามอยู่นี่ แล้วก็ค่อยเล็มมาพอได้แจ่วก็เอาเถาๆ เอ้ย
ได้อยู่ดอกพี่น้อง อันแจ่วนั่น
งามงาม
มันไปป้าเก็บก็ได้ดอก
ฮ้อน ฮ้อน
งามเมิดเลยนี่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเก็บกับยายเด้อ มื้อนี้ เก็บผักแป้นไปแจ่ว เอ้ย ยอดงามเนาะ เฒ่ายกขึ้นเบิ่ง นั่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่
แต่มันบ่สะอาดดอกพี่น้อง ยังติดดินอยู่
อยู่ค่อยล้าง
มาเท่าหลังนะนี่
จ้า เอ้า
เท่าที่คนสิด่วน
จบ เออ ลูกไปไต่เห็นแต่ยอดงามเนาะเฒ่า
งาม ไปจะได้ดอกงามมัน
ไป เออ เออ ยายลุกไปนำบ่ได้ดอก ยายย้านทะมื่น เห็นยอดมันบ่ละเฒ่า ข่อยแนมบ่เห็นเด้อ ยกอ่างพี่น้องเบิ่ง
มันบ่สูค่าปานใดดอก
นะ งามอยู่ จะได้ก็พอได้แจ่วก็เอา มาใกล้ปาน
หลาย
เนาะ บ่มีตานะ ไปเอาจุ่มน้ำไปทางพุ่น เออ เกาะ เกาะ ไม่หยังล่ะเฒ่า เออ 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 แล้วพุ่นมีอยู่นะเฒ่า ย่างดีๆ แน่ มันสิเหยียบ บักหอย ลงไปจุ่ม เอามาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
หาหม่องล้างอยู่
นะ โอ้ เออ เดี๋ยว นะ ปลาหยังเฒ่า ฮะ มันดุดแล้วนะ งมเบิ่งเฒ่า งมเบิ่ง ยายเฮ็ดจั่งใดกะ เบิ่งยายแหน่เด้อ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน นะ เอาได้บ่ หลายบ่ เดี๋ยวก็วิ่งลงมานำเนาะ ฮะ หลายอยู่ติเฒ่า มันอยู่ในน้ำตาทองว่ะ ติ เนาะ ไปล้างผักเพิ่นไปเห็นปลา หากยายลงไปถ่ายบ่ได้ติ ยายย้านทำมือลุ่ม พี่น้องเอ้ย จะได้ก็เบิ่งใกล้ๆ เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ได้จักโตละเฒ่า จับได้ตัวเดียว ติ ของไว้กุ้งกี่พลอยหลายๆ พี่น้อง น้ำมันยังหลายอยู่ งามมาเถอะ ไห้งามบ่
งาม
โอ้ย เก็บออกได้งาม
มันก็งาม มันเก็บบ่ได้ มันโลม
นะ
นี่ล่ะ ตีนกูมันสิเอาล้างเอาบ่ได้
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
ปลาพี่น้อง
ไห้ เออ ตัวใหญ่ตัวงาม พี่น้องเอ้ย งามอยู่
ล้างซาวๆ ซื่อๆ
ไปมอง ยายเห็นหม่องหนึ่งนี่ หม่องแห้งๆ มันสิเก็บได้บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องมา งามอยู่ ไป เก็บเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเก็บ
ตีน <laughs> หาตีนงาง
เก็บ เก็บ
นี่น้ำแช่
มันบ่มีน้ำแช่เนาะพี่น้อง น้ำมันบก หาเบิ่งปลาเบิ่งเฒ่า
ปลาจะได้น้ำมันยังหลายอยู่
ติ นะ เก็บเอามางามๆ มัน <laughs> ม่วนมื้อนี้ <laughs> เอาเลยเจ้า เจ้าเลยเจ้า เจ้า
เก็บย้อนได้นี่ ม่วน ใส่กระเป๋าย้อนแยกแยกอยู่นี่
หันมาพี้เฒ่า
เอารุ่นแก่เลยพี่น้อง
<laughs>
จ้า จ้า เอารุ่นแก่
เอาไปให้ลูก อันนี้ เอาไปให้หลานกอบัว มันแจ่ว แจ่วดีอยู่
<laughs>
สวัสดีจ้า
มาหาล้างน้ำก่อน
มื้อนี้นาแลเนาะ
จ้า มื้อนี้บ่ได้แต่งจ้า พาวพาว
อยู่ สวัสดีครับ
ผู้กำกับบ่แต่งหน้า
มื้อนี้บ่ได้แต่งเด้อจ้า จะได้กะเบิ่ง
ไปยัง
สาวเจ้ยใช้อะไรหน้าขาวดีจัง ขนาดแดดออกบ่อยมาก
เออ สาวเจ้ยก็ยังเป็นสาวอยู่ ยายก็เฒ่าแล้ว
เออ ทักข้อความเพจมา
สาวเจ้ยกำลังเป็นสาวอยู่
อินบ็อกซ์มาบ่
ยายก็เฒ่าแล้ว
ไป ไปยัง
ไปแล้วนะ
ยายไปแล้ว ได้ทำนี่ก็เอาละพี่น้อง
เออ นี่เด้อจ้า งามอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ พอได้กินอยู่ นี่ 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 ไป พอแจ่วก็ไป <laughs> งามดี พี่น้องเอ้ย งาม งามอยู่ แล้วห่อตองบัวมาเด้อ เด้อเฒ่าเด้อ พอได้แจ่วก็เอา ท้องไปละ ล้าง ล้างเพราะอันนี้ เห็นพอบ่อยๆ เออ เออ มา มา เห็นบ่ บ่หอยนั่น
บ่ เห็นแต่ไข่มัน
เออ มา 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 พอมาเฒ่า
จ้า
มา
แล้วเด้อพี่น้อง
ฮะ เออ
ห่อมาเรียบร้อย
ห่อมาแล้วเด้อจ้า ให้เบิ่งเฒ่ามันงามบ่ ล้างออกแล้ว
งาม งามจั่วอยู่เลย
ให้
น่ะ ขนาดบ่ทันได้เอาหยังออกดีได้พี่น้อง
เออ งามอยู่หน่อย
ขาวจั่วเลย
ไป บัดนี้ ไปทางไหน
ห่อแล้วเด้อพี่น้อง ไปทางไหนก็ไปทางนี้
สิพาเบิ่งบรรยากาศ ในโคกในป่าก็มีผักแว่นคือกันเนาะเฒ่า
มีหมด แม่นโคกแม่นป่าเด้อพี่น้อง คลอง
คลองติ
เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ สายน้ำ
สายน้ำไหลหลั่ง
ซี่พวก ซี่พวก
ติ
น้ำมูลเขาพี่น้อง
แถวนี้นะ
จ้า
เออ เขาแม่นยามฝนนี่นะ หมู่เฮาลงมาพี้บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้แล้วเนาะ น้ำท่วมหมด
แม่น
ไข่บักหอยหลายขนาดนี้วะ
ฮะ
ไข่หอยใหญ่แต่มันขาวๆ มันติ คือบักหอย
มันเป็นบักหอยหยังล่ะเฒ่า
ก็นั่นล่ะจังหวะ
ไปได้บ่ล่ะเฒ่าแถวนี้
นี่ก็ลุกขึ้นไปพุ่นทีละเนาะ ทางเก่า
แม่นหยังล่ะ หอยนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหอยบ่ หอยหยังล่ะเฒ่า ติ ให้เบิ่ง
หน่วยเดียวพี่น้อง
ให้เบิ่ง โอ้ย กินอิ่มเลย
ว่าแต่มันตายพี่น้อง มันบ่ได้ตาย
โอ้ย อิ่มเลย นี่ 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 หน่วยนี่ ไป
ไปได้อยู่แล้วข่อย
ข่อยไปบ่ได้เด้
เจ้าก็กินไปทางเก่า
เออ
ได้อยู่ ยอกมา มันลมบ่แห้งดอก
นะ ไปทางนี้ไปได้อยู่ติ
ได้ ห้วย
เอ้ย ตาทอง ปลดเกิบแล้วมาเหยียบเอาหนาม
เอาของมาบ่งที่
ไปหามาเฒ่าสิบ่งให้ เอามา เอาใส่เกิบ
แกะออกจักหน่อย
เอา
บ่ทันได้เอามีดมา เอา เอา เอา
พี่น้องเอ้ย
มีดมาแน่
หลังจากหนามปักตีนตาทองแล้วสิมาเอาหน่อใหม่นี่ เห็นหน่อขาวๆ หน่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ปาเกิบ เอาผักแว่นย่างมาผัดมา เหยียบเอาหนามพี่น้อง อันใดก็สู้ไปเถอะเฒ่าเอ้ย หน่อไม้ก็สิเอาบ่นี่ ตาตาเตอเตอก็สิเอาไปพี่น้องเอ้ย พอได้กินได้อยาก คันได้มาอันนี้ล่ะ คันได้มาเดี๋ยวก็ต้องหา
ต้องเอา
ต้องเอา คันบ่เอาก็บ่ได้กิน เอาไปต้มแจ่ว
พี่น้อง
เออ หน่องามเนาะเฒ่าเนาะ
หน่อนี่ก็เอาคือกันนะ
เอาให้หมด ต้ม เออ
ต้มแจ่ว
ต้มแจ่วกะปิไปมื้อนี้ ต้มให้เห็นเลยแหละ แจ่วอุ่นนี่สิแจ่วให้เห็น <laughs> เอ้ย เออ ก็ใส่แบบนี้แค่นี้พี่น้อง จังบ่อันนี้ยังว่า หนามก็เฮ็ดแต่หลาย
หน่อนี่ได้อยู่พี่น้อง กำลังแซ่บๆ เลย
ไป เดี๋ยวผักนำ กินบ่พี่น้อง อุ้ย หน่อใหญ่อยู่งามเลยตัวนั้น ว่าสิมาเก็บผักแว่นนำ จะเอาหน่อไม้นำอีกตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาใกล้บ้านนี่ล่ะ ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋กะ เออ นั่น อุ้ย หน่อนี่งาม หน่อใหญ่
หน่อนี่สิ
พี่น้อง ปลาเรากำลังแซ่บเลยเฒ่า เออ นี่ งามคือเก่า
นี่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปเอาหน่อน่ะ
หน่อได้ละเฒ่า ไป
หน่อเห็นอยู่
เออ ตาตุ่มก็เอาไป จะไปต้มแจ่ว
ตาแสบมัน
นี่แหละตาแสบมันต้มหรือแจ่วเลยเนาะเฒ่า เออ จังไดก็เอาเล็มเอาไปให้หมดเนาะ เฒ่าเอ้ย นี่ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ใส่กระตาไว้เฒ่า ใส่กระตาไว้ให้แน่ เอาไปต้ม
โอ้ ทางไหน
เออ เขาไปดุดเด้อ
ถือเอาดอก
เอา เออ นี่เนาะ เออ
เป๊ะเป๊ะ อย่าปากมือนะ
<laughs>
ที่หลายโพด งามอยู่พี่น้อง ทับ
เออ บังก็ เออ ดูดเข้ามา
โอ้ย มีดหักบ่ได้
นะ
มีดงัดบ่ได้
นะ เออน่ะ ดังกุกๆ อยู่ เอา เออ
นอนน่ะ
เออ
นอนน่ะอยู่พัง
ติ เอา
มันดีไผบ่ถึงที่
ดีบ่ถึงที่เฒ่า ถึงบ่ เออ นั่น มีเออ อู้ <laughs> ตาย ตาทอง นั่น เสียมเขียวบ่ เออ น้องเอ้ย เออ เออ ได้บ่เนาะ เออ ถึงบ่ พูน
มันบ่แล่นมา
เออ เอายากเนาะเฒ่าเนาะ เออ ตาทองมีบ่
มีไปเนาะพี่น้อง
ไปคนละทางกับลูกเจลูกวิทย์ เจ้าลูกเจลูกวิทย์ไปเอาหยังเนาะ เฮาก็เอาหน่อไม้อยู่นี่แหละ นอกจากสิเอิ้น <laughs> เออ เอา
คนแน่บ่เห็น
เออ เขาแน่บ่เห็นเองเนาะ เจ้าจะมันยังเนาะ นี่
งามๆ อู้ ดูพี่น้องเด้อ
เออ เอา ปาดเอาไปต้มแจ่ว ไปแกงกะแซ่บ เฮ็ดหยังกะแซ่บ หน่อไม้นี่ เอาหน่อไม้ เอางัดทั้งงัด
นี่พี่น้อง
ทั้งงัด หน่อไม้ยัง หน่อไม้ไผ่ป่าก็เอายากเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำ
คันแม่นหน่อไม้ไผ่ดีนะ เอ้ย งัดง่ายสั่ง อู้ เขาไปพู้นแหละ เออ เขาไปอีก เห็นบ่เจ้า เออ ปาดได้บ่ล่ะ เห็นพ่อบ่อยนี่ เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ นี่ พอได้แจ่วด้วยจ้า นั่น บุบ่ทนบงออกอีกได้เฒ่า นั่น ออกมาเบิ่ง มันต้องมีเจ็บแล้วบอก มื้อนี้เจ็บทั้งมือเจ็บทั้งตีนเลยเนาะ น้องเอ้ย เออ บ่ดูดเข้าไปหน้า ข่อยย่านข่อยเจ็บ <laughs> ปวดติ ผาดออกมาติล่ะ สิเข้าไปปวดอยู่เฮ็ดหยังทางนอก พอมา อุ่นในทางในแม่นล่ะ <laughs> เข้าไปปวดอยู่ทางในเอาละว้าว
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่งามอยู่ นั่นเห็นหน่อหนึ่งเด้อจ้า เห็นบ่น่ะ พี่น้องเอ้ย
ได้บ่ล่ะ
จักเจ้าแล้ว เอาขึ้นเทิง เออ นั่น หน่อดำตัวนี้ หน่อดำปื้อ เออ
สองหน่อเด้อ
นะ ไอ้
เอาบ่ได้
ตี โอ้ มันอยู่ทางใน เอาบ่ได้ดอก เอาออกมาก็ได้ มาเถาะ ฮ้อน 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 แดดร้อนทำให้ฉันกลุ้มใจ จะลงเรือไปอยู่ที่กลางทะเล กลางน้ำมูลเด้อจ้าเด้อ
น้ำปัก
น้ำ
มาลองเพลงให้ฟังให้น้ำปัก
อยู่ในในพุ่นน่ะ เห็นอยู่นะ โอ้ย สิเข้าไปได้บ่ล่ะเฒ่า นี่เด้ มีบ่ ดุดเข้าไปเอาอยู่บ่เฒ่า เข้าติ โอ้ บ่ท้อถอย เกิดมาทำไมไม่ท้อถอย ลูกเจยเอิ้นไปเอาหน่อไม้ทางพุ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เอาหน่อนี่ก่อน เอาบ่ได้ก็อย่าเอา เออ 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 เอาอีกหน่อนี่ก่อน หน่อใหญ่ๆ แล้วว่านี่ ตีเข้าไปอยู่นี่ โอ้ย ไป เผาออกมาเถาะ นั่น พันถือกระซัง นะ เอา ปาดมา เฮ้ย เห็นแต่ เอาออกมาเถาะ ขอไปนำบ่ได้ดอก อุ้ย แนมเห็นอยู่ตัวนั้น เออ น่ะ เออ ปาดออกมาเถาะ เออ ท้องดูดเข้าไป ตึง
สู้เลยพี่น้อง อู้ กำลังแทงออกแซวเลยพี่น้องเอ้ย
เสียงลูกเจยลูกวิทย์อยู่ไส
ใกล้นี่ล่ะ เขาบ่ได้อยู่ใกล้เฮาดอก
อ่ะ มา ย่างหาหยังเนาะ ไป บุกเข้ามาฮ้อนแฮงอีหลี อยู่คนละภาค เห็นบ่เฒ่า มีบ่ พี่น้องเอ้ย
ทางนั้น
เห็นบ่พี่น้อง บักใหญ่มาเลย ดูดเข้ามาจนได้ โอ้ย พวกมาได้ตัวใหญ่ อันเดียวนี่นะเฒ่า ไห เดี๋ยว อุ้ย วี อุ้ย จะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย
หาหม่องโจกกันเด้อพี่น้อง เอ้ย นั่น
นั่น
เป็นถึง เอ้ย ทางหนึ่งถือทางหนึ่ง
เออ พระทางหนึ่งถือทางหนึ่ง นี่ หน่อไม้ใหญ่งามๆ เด้อจ้าเด้อ โอ้ย ถือเอาตาดิ
นอนแท้
ตัวโตแตกตัวแตกเนาะเฒ่าเจ้านั่น เออ เอ้า เห็นบ่พี่น้องอยู่ทางใน
นอน
นี่พี่น้อง
ไปทางพุ้น
ไอ้พ่อแกงน่ะเด้อนี่ เออ ไอ้สี่หน่อนี่ เอาเสียม เสียม เสียมก้นเฒ่า โอ้โห หน่อนางดิ้นเลยนี่
บ่
ดีบ่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งเจ้า เอาขาออก เอา นี่ บ่สิได้ดูดเข้ามาก็มาได้หน่อใหญ่จ่อยเนาะเฒ่า เออ เออ ตัวแตกตัวแตน
พี่น้อง
งามงาม
นี่นะเด้อพี่น้อง เอ้า
พี่น้อง ดูดหลายกว่าซุมื้อบัดนี้ <laughs> อุ้ย ระวังหนามเข้ามือเด้อเฒ่า อย่าไปต้องเข้าไป ถอยออกมา ถอย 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 เฒ่า ถอย เออ อุ้ย เห็นแต่ดาก เอาได้บ่ล่ะเฒ่า เนี่ยบ่เห็นดอกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแต่ดากตาทอง แต่เพิ่นถิ่มมาจังสิฮู้ สี่หน่อเนาะในนี่เนาะ ก้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าหน่อพี่น้อง
ห้าหน่อนะ พี่น้องเห็นบ่ เออ หน่องามๆ คือเก่า เห็นบ่พี่น้อง เออ เอ้า
พี่น้อง
โอ้ หน่อหนึ่ง เห็นบ่ นี่เจ้าหน่อขึ้นก่อมัน นี่หักลงมา เออ นี่ เอามีดพันลง เออ นี่ ตัวนี้ได้สามหน่อเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ มา พัน เออ สามหน่อ คันบ่ดุดก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ สู้เยี่ยม รักนะทุกคน <laughs> เออ สู้ชีวิตอีหลีตาทองนี่ แม้แต่เจ็บกะสู้ <laughs> เออ ให้เบิ่งหน่อ
มันได้หน่อเดียว
ได้หน่อเดียวนะ
หน่อเดียว
ได้ <laughs> บ่ได้ ได้หน่อเดียว เออ ฝนบ่ตก พี่น้องแถวนี้เพิ่นว่ามันแข็งเลยจ้ะ
ไปอีกบ่
เอาขวาใส่กันแล้ว
ใส่กันจะได้นั่นดี
นะ โอ้ <laughs> เออ
ย่างแล้วย่างไก่
พูนเด้อจ้าเด้อ ยายดุดไปบ่ได้พูน ได้เท่านี้ก็เอาไปเท่าฮะ
สร้าง
นี่ห่อมาเต็ม
แตกบ่พี่น้องนี่หอบ
ไป เอา
โอ้โห จักสิว่าจังใดดอกกูนี่ เนาะพี่น้อง
งัดทางงัดเบิ่งสาว เอาเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแอวเบิ่ง กำลังบ่ได้มา มาถ่า มาแล้ว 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 ฮ้อน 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 ฮ้อนเนี่ย มันบ่ขากันเฮ็ดใด โอ้ย เหยียบน้ำละหายคน มันบ่มีอิหยังบงละหายคน ได้พันเอาน้ำไผ่ที่บงคือเก่า จะค่อยออกได้
น้ำยอกเอาน้ำบง
เออ มันหาค่าแหม เออ พวกมาออกได้
เอาไฟแช็ก
โอ้
ให้เนื้อมันสุก ก็บีบออก
โอ้ย เด้อ ยายได้หน่อไม้ พอได้กินได้อยากดู ผักก็พอได้แจ่วอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ นี่ ยายก็สิไปหาหยังต่ออีกบุบัดนี้ คลิปต่อไปนี่สิไปได้หยังเนาะ ถ้าหมองใหม่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ เออ เออ
ผู้ใดไปหายให้ไป
<laughs> จ้าเด้อ นี่ได้พอได้กินได้อยากเด้อจ้าเด้อ หน่อไม้เด้อจ้า
นั่งแม่
คันชอบคลิปยายคลิป
นั่งจ้องๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง
คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ ไป
คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
ไปบัดนี้